พ่อหมอกับสิบคาถาปลดหนี้
ร่วมสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ตอนที่สิบสร้างเกราะป้องกัน
พ่อหมอ เมื่อวานฉันลองกลับไปทำตัวเลขดูอย่างที่พ่อหมอแนะนำนะนี่ไงลองดูเซ่
อืมถ้าตามตัวเลขนี้จริงๆเนี่ยพ้นเดือนที่สามไปเนี่ยเอ็งน่าจะมีเงินเหลือแล้วนะดีแล้วดีแล้วค่อยๆเดินไปทีละก้าวแบบนี้แหละ
แล้วทีเนี้ยคาถาข้อสุดท้ายคืออะไรอ่ะอาจารย์
คาถาข้อสุดท้ายก็ไม่มีอะไรซับซ้อนคาถาสร้างเกราะป้องกันก่อนอื่นเอ็งต้องยอมรับกับข้าไหมว่าปัญหาที่เอ็งกำลังเผชิญวิบากกรรมอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตที่หนักหนาสาหัสเอาเรื่องแล้วเองคงไม่อยากจะกลับมาเผชิญปัญหาแบบนี้อีกในอนาคต
โอ้ยเข็ดจนตายเลยอาจารย์ ขนาดได้อาจารย์ดีนะ ยังต้องใช้เวลาแก้ตั้งนานเลยอะ
ใช่ เพราะมันไม่มีเส้นทางลัดหรอกมันต้องใช้ความอดทนมีวินัยและเองจะต้องตระหนักว่าเมื่อเรียนผูกก็จะต้องเรียนแก้ด้วยตัวเองข้าเองก็ได้แค่ให้คำแนะนำชี้ทางสว่างให้เองแต่ผลลัพธ์จะสำเร็จหรือล้มเหลวมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเองนั่นแหละ
จริงอาจารย์ เพราะหนี้ทั้งหมดนะ เราเป็นคนสร้างมาเองไม่เคยมีใครมาบังคับให้เราใช้เงินอย่างไร้วินัยอย่างที่เป็นมาเลยอะ
แต่ถ้าเองไม่อยากเผชิญวิบากกรรมที่ว่ามาทั้งหมดนี่ในอนาคตอะนะสิ่งที่เองต้องทำก็คือเองต้องสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมาคนส่วนใหญ่นะตกไปสู่กับดักหนี้สินส่วนหนึ่งก็เพราะขาดวินัยเรื่องการใช้เงินอย่างเองเนี่ยแหละและไม่ค่อยจะยอมเก็บเงินเอาไว้เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินที่เขาเรียกว่าใช้ชีวิตโดยประมาท ต่อไปนะเองก็ต้องหัดเริ่มสร้างเกราะออมเงินเอาไว้อย่างเหนียวแน่นอย่างน้อยนะเท่ากับค่าใช้จ่ายสัก สามถึงหก เดือนนะ
โอ้แล้วระหว่างที่ฉันยังต้องผ่อนใช้หนี้อยู่ ฉันควรมีเกราะออมเงินไว้เหมือนกันเหรออาจารย์
ก็ถ้าหลังจากที่เองลดค่าใช้จ่ายลดการจ่ายหนี้ลงในขณะที่เองเริ่มมีรายได้มากขึ้นจนเหลือเนี่ยก็ควรจะเริ่มสร้างเกราะออมเงินไม่ต้องรอปลดหนี้ค่อยๆเริ่มออมไปถ้าออมจนมีครบ สามถึงหก เดือนแล้วเนี่ยยังมีกำลังเริ่มออมเพื่อลงทุนต่อได้เนี่ยก็ค่อยๆต่อยอดเงินออมของเองให้มันโตขึ้นไปอีก
ฮะอาจารย์ว่าถ้าทำแบบนี้ฉันจะมีโอกาสรวยกับเขาไหม
ถึงไม่รวยแต่ข้าก็มั่นใจว่าชีวิตที่พอเพียงก็เพียงพอไม่ใช่หรอวะคาถาสุดท้ายเกราะป้องกันของข้าก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าใช้อย่างพอประมาณต้องการอย่างมีเหตุผลสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการออมและการลงทุนเข้าใจไหม
โหคาถานี้สุดยอดเลยอาจารย์